สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการ Unboxing แกะกล่องสมาร์ทโฟนในรุ่นกลางๆตัวล่าสุดจากทางค่าย ZTE นะครับ ก็คือ ZTE Blade V7 LITE นะครับ ตัวนี้ก็เปิดตัวไปเมื่อช่วงงาน WMC นะครับ เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่ประเทศสเปนนะฮะ แล้วก็เตรียมจะเปิดตัวและวางจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ในวันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าผมได้เครื่องรีวิวมาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เลยพามาชมการ unboxing แกะกล่องนะครับ ก็น่าจะบอกว่าเป็น preview มากกว่านะครับ คงไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรนะฮะตัวนี้ก็เป็นของใหม่เลยนะครับ ยังอยู่ในซีลนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นการแกะกล่องสำรวจตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ ภายในนะครับ เหมือนกับทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ อาจจะเปิดดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นิดหน่อยนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่พร้อมจะวางจำหน่ายในไทยนะครับ แค่รอเปิดตัวในวันที่ 7 เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Blade V7 LITE นะครับ โอเค ตัว packaging นะครับ ก็ตามที่เห็นนี้เลยนะฮะดู กระทัดรัดนะครับ เรียบๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำการแกะกล่องเลยละกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เป็นของใหม่เลยนะครับ ผมก็ได้สัมผัสพร้อมๆกับท่านผู้ชมนะครับ เปิดกล่องออกมานะฮะก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการแปะเป็นสติกเกอร์ เป็นฟิล์มชั่วคราวนะครับ ที่มีการพิมพ์ในส่วนของ จุดเด่นนะครับ ในรุ่น Blade V7 LITE ไว้นะฮะ ตัวเครื่องเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับ ว่าให้อะไรมาบ้าง ก็จะมีใบรับประกันนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ เป็น Quick Guide นะครับ คู่มือการใช้งานอย่างย่อนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Small Talk นะครับ ชุดหูฟัง Small Talk เป็นแบบ In Ear นะฮะ สีขาว ไม่มีจุกยางสำรองมาให้นะครับ สาย Micro USB นะฮะ sync แล้วก็ชาร์จไฟ เข็มจิ้มถาดซิม ครับ ให้มาอยู่ในซองแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวแกะออกมาเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องจิ้มถาดซิมของตัวเครื่องออกมาดู สุดท้ายนะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะตัวนี้นะครับเป็นแบบขาแบนนะครับ ให้ output มาที่ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ เป็นน่าจะเป็นมาตรฐานนะฮะของยุคนี้ โอเค อุปกรณ์ภายในกล่องของ ZTE Blade V7 Lite นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะฮะ คราวนี้มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอ ดึงฟิล์มออกมาเลยแล้วกันนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ตัวนี้มี เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะครับ ตัวด้านหลังคงไม่ต้องแกะก็ได้มั้งครับ น่าจะมอง เห็นชัดถนัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ตัวสเปคนะครับ เดี๋ยวขอบอก เล่าสเปคเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ Blade นะฮะ ZTE Blade V7 Lite นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ตนะครับ เป็น MediaTek นะครับ ในรุ่น MT6735P นะครับ เป็น CPU Quad Core ความเร็ว 1.0 GHz นะครับ หน่วยความจำภายในตัวเครื่องหรือว่า ROM นะครับ ให้มาที่ 16 GB รองรับหน่วยความจำภายนอก Micro SD card นะครับ สูงสุดที่ 256 GB นะฮะ มีแรมมาให้ใช้งาน 2 GB นะครับ ตัวจอแสดงผลนะครับ มาพร้อมกับจอ IPS นะครับ ขนาด 5 นิ้ว ความละเอียด HD นะครับ 1280 x 720 พิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับ กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีไฟ Flash มาให้ใช้งานด้วยนะฮะ ก็ ตัวนี้เอาใจคอเซลฟี่กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับกล้องหลังก็จะมาพร้อมกับความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Flash นะครับ เป็นแบบ ไม่ใช่ dual tone นะครับ เป็น Flash ดวงเดียวปกตินะฮะ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ รองรับการใช้งาน 2 ซิมการ์ดนะครับ แล้วก็รองรับ 3G 4G ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรานะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ใช้ด้วยนะฮะ Fingerprint นะครับ ตัวนี้ก็มีจุดเด่นในเรื่องของการสแกนนะครับ คือสแกนได้ไวถึง 0.3 วินาทีนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำสูง ถึง 360 องศานะครับ เดี๋ยวผมขอ set up เครื่องสักนิดหนึ่งนะฮะ ทิ้งท้ายนิดนึงครับในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะก็จะมาพร้อมกับความจุ 2,500 มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ตัวเครื่องเนี่ยมีความบางอยู่ที่ 7.9 มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้บางมากมายอะไรนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็บางเบานะครับเพราะว่าตัววัสดุเนี่ยจะเป็นโลหะนะฮะ สำหรับราคาวางจำหน่ายนะครับคือตอนที่ผมได้รับเครื่องมาเนี่ยก็เขาก็ไม่บอกนะครับว่าจะวางขายในบ้านเราในราคาที่เท่าไหร่นะครับก็แค่บอกแค่ว่าจะมีเป็นราคาพิเศษนะครับแต่ที่ผมสืบๆมาเนี่ยก็คือน่าจะไม่เกิน 5,000 บาทนะครับน่าจะอยู่ประมาณเรทนี้นะฮะก็คงจะเป็นรุ่นที่เข้ามาชนกับตัว Flash Plus 2 นะครับที่เปิดในราคา 4,990 นะครับในเรื่องของสเปคแล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ยน่าจะมีความสูสีกันนะครับก็ผมก็เลยเดาว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของราคาวางจำหน่ายนะฮะ โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวมาพูดถึง ภาพรวมกันนิดหนึ่งของงานดีไซน์นะครับก็สไตล์นี้เลยนะครับด้านล่างนี่คือเห็นก็น่าจะเป็นจุดเด่นของทางค่าย ZTE นะครับในเรื่องของปุ่มนะฮะก็ปุ่มโฮมเนี่ยจะเป็นลักษณะของวงกลมมีสีฟ้านะครับ นะฮะ ก็จะเป็นมีปุ่ม ตรงนี้ปุ่มโฮมนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับความสว่างหน้าจออีกสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ สำหรับปุ่ม Back กับปุ่ม Recent นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นจุดนะครับจะมีไฟ ติดขึ้นมาตรงนี้นะฮะแต่ว่าไม่มีการสกรีนสัญลักษณ์ไว้นะฮะในเรื่องของดีไซน์นะครับก็ตามที่เราเห็นดูก็จะมีความโค้งมนนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ย ก็จะเป็นแบบ โค้ง 2.5D นะครับ วัสดุหลักๆก็จะเป็นโลหะนะฮะ เป็น Unibody นะครับไม่สามารถที่จะถอดฝาหลังเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เอง นะครับด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นไฟ Flash ของกล้องหน้านะครับลำโพงสนทนากล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะ ตัวจอก็มาพร้อมกับจอแสดงผลนะครับ IPS ความละเอียด HD นะครับด้านล่างก็จะมีไมค์สนทนานะฮะแล้วก็พอร์ต Micro USB นะครับ sync แล้วก็ชาร์จไฟสำหรับทางด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับจะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงด้านบนก็จะมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะฮะ ด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับด้านบนก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับกับหน่วยความจำภายนอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power เดี๋ยวเราลองมา แกะดูกันนะครับว่าตัวถาดซิมเป็นแบบไหน ก็อีกแล้วครับท่านจะเป็นแบบไฮบริดนะฮะ ก็คือรองรับการใช้งาน2ซิมการ์ดนะครับแต่ว่าเป็นแบบไฮบริดคือต้องเลือกนะครับคือจะใช้2ซิมก็คือจะไม่สามารถใส่หน่วยความจำภายนอกได้นะครับคือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะถ้าใส่หน่วยความจำภายนอกก็คือจะใช้งานได้แค่ซิมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ยุคนี้นะครับมือถือส่วนใหญ่จะใช้เป็นถาดแบบไฮบริดซิมนะฮะ โอเคครับมาดูกันต่อที่ด้านหลังนะฮะก็ตัวกล้องหลังเนี่ยจะนูนขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับมีวงแหวนโลหะครอบทับอยู่นะฮะ ตัวกล้องหลังก็มาพร้อมกับ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีโลโก้ ZTE แล้วก็เป็นลำโพงนะฮะลำโพงคู่ นะฮะ โอเคครับในส่วนของ ตัวซอฟต์แวร์นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเป็น Android 6.0 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสดใหม่นะฮะ ไม่ต้องไปรอลุ้นการอัปเดตนะครับก็ถือว่ามาพร้อมกับ เวอร์ชันล่าสุดณตอนนี้นะครับ ตัว User Interface ก็จะเป็นในสไตล์ของทางค่ายนะฮะตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับ ROM จีนทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะ มาในสไตล์นี้อยู่แล้วนะฮะก็เป็นแบบที่ไม่มีหน้าแอป Drawer นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูในส่วนของ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจ จริงคือพวกนี้ก็มันจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับพวกแบรนด์จีนเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของเป็นพวก Gesture Motion ต่างๆนะครับทำงานร่วมกับตัวเซ็นเซอร์พูดง่ายๆคือ หลายๆแบรนด์เนี่ยจะมี ลักษณะการทำงานที่เหมือนกันอย่างเช่นหน้าจอปิดอยู่ก็จะเป็นการวาดบนหน้าจออะไรพวกนี้หรือว่าหน้าจอเปิดอยู่ก็จะทำงานร่วมกับการ เซ็นเซอร์ต่างๆนั่นเองนะฮะ โอเคครับคงไม่ลงเรื่องแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีในส่วนของ บทความภาพนิ่ง มาลองดูในส่วนของ Fingerprint นะครับ นะฮะก็รองรับการใช้งานนะครับ เป็น Unlock นะครับ หน้าจอตามปกติรวมไปถึงเป็น Unlock แอปได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมคงไม่ต้องลงรายละเอียดแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวไปนะฮะก็ดูคร่าวๆแล้วกัน มาทดสอบในส่วนของกล้องกันสักนิดนึงนะฮะ User Interface ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากZTE ในรุ่นอื่นๆเท่าไหร่นะครับ นะการโฟกัสนะครับ การบันทึกก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ส่วนคุณภาพเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ มีโหมดโปรมาใช้งานด้วยนะครับ ก็ปรับตั้งค่าต่างๆได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น speed shutter นะครับ ISO นะฮะชดเชยแสง white balance อะไรต่างๆ พวกนี้ก็ ปรับได้ละเอียดนะครับ ในโหมดโปรของตัว ZTE Blade V7 Lite โอเคครับ คร่าวๆแล้วกันนะฮะ ในส่วนของตัว ฮาร์ดแวร์ภายนอกนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์อีกนิดหน่อยนะครับ ตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็น bundle ปกติของทางค่าย Google นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีที่เป็น bundle ของทาง ZTE เองนะครับ แล้วรวมไปถึง นะฮะพวก tool ต่างๆนะครับ โอเคคร่าวๆแล้วกันนะฮะจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเดี๋ยวยังไงไปติดตามกันอีกทีหนึ่งในส่วนของบทความภาพนิ่งนะครับ ก็สรุปกันสั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว ZTE Blade V7 Lite นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับจุดขายในเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็ ด้วยความเป็น สมาร์ทโฟนรุ่นกลางๆนะครับ มาพร้อมกับบอดี้โลหะ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ สเปคภายในก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ แต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ย อย่างที่บอกไปคือเขายังไม่ได้กำหนดยังไม่ได้เปิดตัว อย่างเป็นทางการนะครับ ต้องรอวันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ถึงจะทราบว่าราคาเท่าไหร่แต่อย่างที่ผมบอกก็คือผมเดาๆว่าไม่เกิน 5,000 อยู่แล้วนะฮะยังไงเดี๋ยวก็ ถ้าหน้าแตกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงละกันนะฮะโอเค ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้มีจุดเด่นในเรื่องของ ดีไซน์วัสดุนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่านะครับ ถ้าเปิดราคามาพอๆกับตัว Flash Plus 2 นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันเลยนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ